ตอนที่สามสิบเก้าพลังสั่นไหว ซุยฮวยและติงเทียนฉวน ทั้งสองล้วนสงสัยว่าใครกันที่พุ่งเข้ามา และเมื่อพวกเขาได้เห็นว่าเป็นฉินหยุนที่พุ่งเข้ามา ทั้งสองถึงกับมึนงง ฉินหยุน นี่เจ้ายังไม่ไปอีก ติงเทียนฉวนร้องถามด้วยอาการตื่นตกใจ ซุยฮวยเชื่อว่าฉินหยุนจบสิ้นแล้ว ขณะที่ติงเทียนฉวนเชื่อว่าฉินหยุนหลบหนีพ้นแล้ว ชั่วขณะที่ฉินหยุนพุ่งเข้ามา กระบี่ในมือเขาตวัดออกเพื่อใช้วิชาวายุสังหาร การเคลื่อนไหวนี้เป็นไปอย่างคล่องแคล่ว ปราณกระบี่ในมือไหลลื่นขณะปลดปล่อยเข้าใส่ซุยฮวยดังสายฟ้าฟาดเข้าใส่ ปราณกระบี่ตอนนี้ถึงตัวนางแล้ว ฟึบฟึบฟึบ พลังปราณคมกล้าพุ่งผ่านด้วยรูปลักษณ์กระบี่ มันเชือดเฉือนทั่วทั้งร่างกายของซุยฮวยจนเต็มไปด้วยบาดแผล เลือดจำนวนไม่น้อยสาดกระเซ็นออกมา สภาพที่เห็นนี้น่าสะพรึงไม่น้อย เจ้า ทำไมยังไม่ตาย พวกมันมัวทำบ้าอะไรซุยฮวยกรีดร้อง จะฆ่าตายหรือพวกมันตายแล้วมันยังไงกันเล่า ชินหยุนเข้าถึงข้างกายซุยฮวยก่อนจะสับกระบี่ลงอีกครั้ง ระดับพลังของซุยฮวยคือขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่เจ็ด แม้นางบาดเจ็บหนัก ทว่านางก็ยังสามารถหลบเลี่ยงการโจมตีร้ายแรงนี้ได้ นางตระหนักได้ทันที ชินหยุนสังหารศิษย์ของนางกลุ่มใหญ่ทั้งที่พวกเขามาจากตระกูลหรือสำนักที่มีชื่อเสียง และตอนนี้ก็กำลังใจเย็นคุกคามโจมตีนางอยู่ สภาพจิตใจของนางตอนนี้เปี่ยมล้นด้วยความหวาดกลัวแล้ว หญิงโฉดชั่ว วันนี้ข้าจะขอใช้ความยุติธรรมจากสวรรค์ลงทัณฑ์เจ้า หลังกล่าวจบคำ ชินหยุนเรียกใช้วิชาวายุสังหาร ชั่วขณะที่พลังกระบี่ปรากฏสายลมพลันกรีดร้อง ในระยะประชิด ซุยฮวยไม่มีทางหลบได้พ้น ทว่านางก็หาได้หวั่นเกรงไม่อย่างไรแล้วนางก็มีพลังขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่เจ็ด นางเรียกใช้พลังภายในก่อเกิดเป็นเกราะคุ้มกันเพื่อปกป้องตัวเอง ตึง กระบี่ของชินหยุนปะทะกับเกราะคุ้มกันจนต้องโดนสะท้อนกลับ หากทำท่าทีเสียใหญ่โตคิดอยากฆ่าข้างั้นหรือ ไม่มีวันซุยฮวยแค่นเสียงคำรามใส่ สีหน้าชินหยุนกลับกลายเป็นเย็นเยียบขณะมือที่ถือกระบี่เอาไว้เริ่มสั่น ซุยฮวยเมื่อเห็นว่ามือชินหยุนสั่น นางพลันเดียดฉันในใจขณะคิดว่าแขนของชินหยุนได้รับบาดเจ็บเพราะเกราะคุ้มกันเมื่อครู่ที่เกิดผลสะท้อนกลับ ทลายชินหยุนคำรามลั่นพลังธาตุสั่นไหวพลันทะลักท่วมท้นกระบี่ เป็นเขาเรียกใช้หมัดแยกภูผา กระบี่ในมือระเบิดพลังคลื่นกระแทกรุนแรงออก มันผ่าเกราะคุ้มกันของซุยห้วยแตกออกเป็นชิ้น ทว่ากระบี่นั้นยังไม่หยุด มันหั่นสับลงที่ซุยห้วยประหนึ่งมีดร้อนตัดผ่านเนย ชั่วขณะนี้ซุยห้วยเพียงรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนกดทับที่ร่างของนาง เป็นผลให้นางแตกตื่นไม่อาจทำอะไรได้ นางสัมผัสได้อย่างชัดเจนถึงวิญญาณยุทธอีกหนึ่งในกายชินหยุน มันกำลังปลดปล่อยพลังสั่นไหวน่าพรั่นพรึงออกมา วิญญาณยุทธสั่นไหว วิญญาณยุทธในตำนาน กระบี่นั้นสับเข้าใส่ร่างอย่างไม่ปราณีและสังหาร ใบหน้าซุยห้วยเปี่ยมด้วยความไม่ยินยอม ทว่าภายในใจของนางเปี่ยมด้วยความแค้นใจ ดวงตาของนางเบิกออกกว้างขณะเปี่ยมด้วยความหวาดกลัวจนกระทั่งสิ้นลมหายใจ นางคือผู้ฝึกตนขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่เจ็ด แต่แล้วนางกลับโดนเด็กน้อยขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่ห้าลงมือสังหาร นางไม่มีทางจากไปอย่างสงบได้แม้ในโลกหลังความตาย ชินหยุนนำยันสายฟ้าระดับกลางสองแผ่นพร้อมเม็ดยาพลังธาตุชั้นเลิศออกจากร่างของซุยห้วย แม้นางมีกระเป๋ามิติเก็บของ ทว่ามันถูกประทับด้วยโลหิต ดังนั้นสิ่งของภายในเขาไม่อาจนำออกมาได้ เขาเข้าช่วยเหลือติงเทียนฉวนลุกขึ้นและถามไถ่อาจารย์ติง ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ติงเทียนฉวนแตกตื่นต่อศักยภาพเคล็ดวิชาวายุสังหารที่ฉินหยุนกระทำ ทว่าเขาไม่ได้พบวิญญาณยุทธสั่นไหวเหมือนอย่างซุยห้วย ข้ายังไหว ยังไม่ตายหลังกลืนเม็ดยาเข้าไป เขาหันมองรอบด้านก่อนถอนหายใจ วิชาวายุสังหารทั้งหกรูปแบบถือเป็นวิชายุทธระดับวิญญาณ ชินหยุนสามารถปล่อยพลังปราณและใช้งานมันถึงขั้นต้นได้แล้ว นอกจากนี้เขาเพิ่งได้รับวิชาวายุสังหารเมื่อไม่กี่วันก่อน เรื่องนี้ต่างหากที่ทำให้ติงเทียนฉวนแตกตื่นถึงที่สุด อาจารย์ติง พยัคฆ์โลหะยังไม่ตาย ชินหยุนหันมองร่างพยัคฆ์โลหะที่ล้มกองกับพื้น ท้องของมันกำลังวูบไหวขึ้นและลงคล้ายหายใจอย่างหนักหน่วง พยัคฆ์โลหะไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มโจมตี แต่เป็นซุยห้วยที่โจมตีก่อนด้วยยานสายฟ้า ติงเทียนฉวนกล่าวเสียงเบา สัตว์ปีศาจบางตนเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ มันไม่เข้าโจมตีมนุษย์ก่อนอย่างไร้ซึ่งเหตุผล ไม่ว่าจะได้หรือไม่ เจ้าสามารถใช้โอสถนี้เพื่อช่วยเหลือพยัคฆ์โลหะตัวนี้เพื่อหวังผลในภายหน้าได้ จะดีจริงหรือขอรับชินหยุนรับกล่องมา ภายในเป็นผงสีเขียวส่องประกายแสง ตัวข้าศึกษาบรรดาสัตว์ปีศาจมากว่าสามสิบปี จนเข้าใจพวกมันแทบหมดสิ้น ข้ายืนยันว่าพยัคฆ์โลหะตัวนี้มีสติปัญญา ดังนั้นเจ้าไม่ต้องกังวลไป ติงเทียนฉวนถอนหายใจ หากเจ้าสังหารได้ เจ้าก็ต้องไม่สังหารได้ ในการฝึกฝนเอาชีวิตรอดครั้งนี้ พวกเราเพียงสังหารสัตว์ปีศาจซึ่งดุร้ายและคิดออกไปล่ามนุษย์เท่านั้น ชินหยุนเดินเข้าหาถึงข้างตัวของพยัคฆ์โลหะ จากนั้นจึงเริ่มโปรยผงที่ตัวมันจนทั่ว อาการบาดเจ็บของติงเทียนฉวนตอนนี้ดีขึ้นไม่น้อยแล้ว เขาสามารถยืนด้วยตัวเองได้ เขาเริ่มออกเดินเพื่อเก็บร่างของวานรเงาวายุและทำการเผาร่างของซุยฮุ่ยด้วยยานอัคคี เหล่านักเรียนที่ตายอย่างน่าสังเวชเหล่านี้ เจ้าอย่าได้เก็บพวกมันมาใส่ใจ ติงเทียนฉวนตบไหล่ชินหยุนกล่าว พวกมันล้วนทำเพราะผลประโยชน์ของตัวเอง เป็นพวกมันสร้างปัญหาให้ตัวเอง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ